สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอแนะนำวิธีการบันทึกค่าใช้จ่ายนะครับ สมมุติว่าเราได้เอกสารค่าใช้จ่ายมานะครับ นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับมันก็จะเบื้องต้นแล้วเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเอกสารค่าใช้จ่ายเราเนี่ยถูกต้องไหมนะครับเป็นใบกำกับภาษีซื้อได้หรือเปล่านะครับโดยการวิเคราะห์อยู่ทั้งหมดประมาณ 8 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่ 1 ก็คือเลขที่นะครับใบกำกับภาษีเราต้องมีเลขที่ ในกรณีนี้ก็จะเป็น INV 6708 0014 นะครับ แล้วก็วันที่เป็นตำแหน่งที่2นะครับ แล้วก็ชื่อของผู้จัดจำหน่ายในกรณีนี้ก็คือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดระบบ .com สำนักงานใหญ่นะครับ มีที่อยู่ของเขา มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของเขานะครับ แล้วก็ในนามของเราเนี่ยถูกต้องไหมก็คือบจกทดสอบใช้งานนะครับ มีชื่อของเราถูกต้องที่อยู่ของเราถูกต้องเลขประจำตัวภาษี ผู้เสียภาษีของเราถูกต้องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อหาที่ขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็ผิดไม่ได้ นะครับ ต่อมาเราก็จะมีรายการค้าแล้วก็จำนวนเงินนะครับ มูลค่าก่อนภาษี มูลค่าภาษี แล้วก็ส่วนของจำนวนเต็มนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะเนื้อหาที่ต้องมีนะครับสำหรับการ ที่จะเป็นภาษีซื้อได้นั่นเองโอเค สมมติว่าเนื้อหาเนี่ย <coughs> เรามีครบแล้วครบถ้วนเรียบร้อย เวลาเราจะบันทึกเราทำอย่างไรนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในกิจการบจกทดสอบการใช้งานสำนักงานใหญ่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี 99 นะครับ เราก็ไปที่เอกสารซื้อเลยนะครับ กิจการเราซื้อสินค้า นะครับ ค่าใช้โปรแกรมก็คือค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับโอเคเราก็ลงเลยครับ ว่า ของระบบ .com นะครับ 1 3 4ในกรณีนี้คือมีอยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกขึ้นมา แต่ถ้าเกิดยังไม่มีเราก็เพิ่มนะครับ กดเพิ่มเข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไป 085 355 1000 1 3 4กดตรวจสอบ เนื่องจากเป็น เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนี้อยู่ในระบบมูลค่าเพิ่มนะครับ มันก็จะ <coughs> ทำการค้นหาให้นะครับ กดตรวจสอบปุ๊บมันก็จะทำการค้นหากับทะเบียนของกรมสรรพากรให้เราเลยนะครับ กดบันทึกรายชื่อเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ลักษณะนี้ ข้อมูลใบกำกับซื้อเราซื้อวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็มาดูวันที่ 20 สิงหาปี 67 ก็ตามนี้เลย เลขประจำเลขที่เอกสาร INV 6708 นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ INV 6708-00 เลขเท่าไหร่นะ 14ครับ ก็ เราก็จะลงเป็นภาษีซื้อเดือนสิงหาลำดับแล้วก็เป็นออโต้นะครับไม่ต้องระบุก็ได้ ก็เป็น ค่า โปรแกรมเดือนอันนี้ ลูกค้าไม่ระบุแล้วก็ใส่เข้าไปเป็นเดือน8ก็ได้ครับครับ6 7ค่าใช้จ่ายอันนี้ก็คือเลือกประเภทนะครับ โปรแกรมเราอาจจะใช้โปรแกรมหลายตัวในกรณีนี้เราก็จัดเข้าไปอยู่ในส่วนของค่าโปรแกรม ค่าโปรแกรมเมื่อใส่ค่าโปรแกรมแล้วมันไม่มีนะครับใน เราก็ค่าโปรแกรม เพิ่มค่าใช้จ่าย ค่าโปรแกรม ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยมันก็จะขึ้นให้นะครับถ้าไม่มีเราก็แค่กดเพิ่มเข้าไป หน่วยก็คือเดือนอันนี้ โปรแกรมเดือนละ 1,500 ต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับว่าเอกสารที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นแวตนอกหรือแวตในนะครับถ้าเป็น ไม่ว่าเนื้อหาของเอกสารเป็นยังไงเราก็เลือกให้ถูกต้องตามนั้นโดย 3 ช่องนี้ จะต้องตรงตามเอกสารที่เราได้รับมานะครับก็คือ3ตัวนี้นั่นเองโอเค จากนั้นก็กดบันทึกครับ เอกสารใบนี้เราชำระเงินแบบไหนเราก็เลือกเข้าไปนะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นจ่ายเงินสดไปแล้วกันนะครับกดบันทึก ตัวโปรแกรมมันก็จะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกชำระเงินแล้วเรียบร้อยนะครับค่าใช้ เอกสารนี้เราก็กดดูคร่าวๆได้นะครับว่าเกี่ยวข้องกับอะไรก็จะเป็นลักษณะนี้ให้ เอกสารนี้มันก็จะไปอยู่ในรายงานภาษีซื้อให้เราเลยอัตโนมัตินะครับนี่รายงานภาษีซื้อมีภาษีมีมูลค่านะครับ ก็จบแล้วครับวิธีการลงภาษีซื้อนะครับมีคำถามสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้เลยนะครับสวัสดีครับ